พระตามหาเดช พระตาประจำราชการของพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ บริเวณนี้เป็นจะเป็นบริเวณอะไรฮะพระเดชพระคุณ
บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่จะเททองหล่อพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
เราก็จะจะดูไม่ใช่ว่าแต่เพียงพระเจ้าตากสินอาจารย์เชิญมาก็มหาราชทั้งเก้าพระองค์
โอ้ที่ ครับ
ในแผ่นดินสยามมีมหาราชแล้วเก้าพระองค์
โอ
ต้ั้งแต่พระเจ้าพรหมมหาราช
โดยครับ
พ่อขุนมังรายมหาราชพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
อือฮึ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
สมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปิยมหาราชสมเด็จพระภัทรมหาราชของเราปัจจุบัน
อื ม
นี่ก็คือพระเจ้าตากสิน
มาตรงนี้
ขนาบข้างทั้งสอง
ครับ
อันนี้ก็เป็นจากเครื่องบวงสรวงสักการะบูชายังไม่ได้เตรียม
อืม
<laughs> อ่านี่
เนาะ เป็นสถานที่ที่จะไปเตรียมไว้ตรงนี้เลย
เจริญพร
โอ
จะเทลองหล่อตรงนี้บนกลางบริเวณนี้
้ครับครับ รูปแบบพิธีกำหนดการในประมาณสักกี่โมงนะท่าน
อันนี้ตอนเททองหล่อประมาณสักสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปประมาณนี้แหละเริ่มเบวงสรวงเพราะว่าเรามีกิจกรรมกันเยอะตอนเช้า
อืม ใช่ใช่ใช่
ค่อยๆทำไปขึ้นไปดูข้างบน
รูปรูปแบบรูปแบบการการหล่อนี่ทำเป็นไงท่าน
ก็คือต้องเททองหล่อ
อื
ก็ก็ต้อง
ม
ญาติโยมมาร่วมกันแล้วก็ที่คนที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่จะเขียนจารึกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอยู่ในแผ่นทองเพื่อจะได้จะได้หลอมหล่อเป็นเป็นพระองค์ท่านร่วมกันบางคนก็สามารถเป็นเจ้าภาพได้เป็นเจ้าภาพ
อื ม เตรียมเตรียมปัจ เตรียมปัจจัยมาเราเตรียมไว้ให้แล้วใช่ไหมฮะ
จะใช่ใช่เจริญพรเตรียมไว้ขอให้ขอเตรียมปัจจัยมาเป็นเจ้าภาพ
อื ม ได้เลย
แล้วก็จะได้เหรียญที่ระลึกด้วยถ้าคนไหนมาร่วมงานก็จะได้เหรียญที่ระลึกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหลวงพ่อพระโตโคตมะเป็นรุ่นแรกที่ทำ
เอาเลยฮะ โอ้สุดยอดสุด โอ้สาธุสาธุ
นะ ได้ทุกคนนะ
ข้างบนนี้พวกศาลนี่เป็นอะไรฮะศาลมีรูปจะเป็นศาลเจ้า
ศาลก็คือศาลปู่ย่า
โอ้อันนี้ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราชาวเรียดชาว
ปู่ย่า
บ้านขอนแก่นใต้นี่เคารพนับถือสักการะ
เจริญพรนะโดยเฉพาะธรรมภาพ
อื ม
เราจะ
<laughs>
ศรัทธามากนะ
โอ้เนาะ
ก็จะมาขอพร
ครับท่านครับ
ขอพรขอบารมีนี่คือศาล
ครับ
ศาลสมเด็จแม่เจ้าจอม
โอ้นี่ใช่ไหมฮะ
ศาลสมเด็จแม่เจ้าจอมเจ้าจอมในพระบาทในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะ
โอ้สาธุโอ
เรียกว่าศาลสม้เด็จแม่เจ้าจอมนะ
นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับดูสิฮะบรรยากาศ
เจ้า เจ้าจอมยวน อันนี้ก็คือราชองครักษ์ในสมัยที่เรียกว่าเจ้าพระยานครราชสีมา
อืม ครับ อื
นะปิ่น
ม
ปู่ปิ่นจะเรียกว่าปู่ปิ่นนะผู้ไปอัญเชิญ พระแก้วมรกตมาจาก ประเทศลาว
โอ
มาเป็นพระ
้
เป็นพระพุทธรูปที่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนี่ก็คือแม่ทัพอะนะ ไปอัญเชิญพระแก้วมรกตมา
เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยอลังการ
ศาล เจริญพร
นะครับอ่าแล้วต้นต้นไทรนี่มีที่ไปที่มาไหมฮะท่านเนี่ย
ต้นไทรนี้ก็เขาก็มันก็มาตั้งเจริญพร
ปลูกไว้นานแล้วเนาะ อ่าตรงไหนฮะที่พระเดชพระคุณว่าจะให้ไปดูเพิ่มเติมครับ
อ่า
ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะไม่มีการเตรียมกันล่วงหน้านะครับนี่กับผมก็มาตรงนี้พระเดชพระคุณก็เมตตานะครับให้ดูให้ชมบรรยากาศสดๆเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ก็จะเห็นว่ามีทั้งศรัทธาญาติโยมภิกษุสามเณรแล้วก็ทายกทายิกากำลังเริ่มมีการตกแต่งสถานที่นะครับเรากำลังแวะขึ้นไปดูสดๆเลยนะฮะอ่านี่ก็คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมทั้งบรรยากาศเตรียมสถานที่ทั้ง บรรยากาศที่ต่างๆนะครับขณะนี้ก็มี ศรัทธาญาติโยมกำลังมีการเตรียมสถานที่เตรียมนู่นเตรียมนี่นะครับอันนี้มีป้ายด้านหน้าก็มีพิธีที่จะ ร่วมฉลองสัญญาบัตรพัดยศพระครูปัญญาวชิรสารนะครับหรือว่าพระคุณท่านเป็นเจ้าวาดวัดขอนแก่นใต้กิติพงศ์ปัญญาวชิโร แพงเพชรนะครับนี่ก็คือบรรยากาศครับพระเดชพระคุณจะมีอะไรให้นำเสนอครับบรรยากาศด้านในใช่ไหมฮะ
ขณะนี้กำลังตกแต่งตกแต่งสถานที่
โอ้ครับ
ตกแต่งสถานที่อยู่ก็อาศัยญาติโยมช่วย
ดีมากเลย
คณะทาทายิกานะกำลังสำคัญ
<laughs> สวัสดีครับเป็นไงเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาบุญเอาบุญน้ำกันเนาะเออเอาเอาเอา
นี่ก็คือที่ ที่รับรอง
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด
โอ้สุดยอดเลยครับพระเดชพระคุณ
อาสงฆ์
ครับ
ที่จะใช้กัน
อันนี้คือข้างในนี้เป็น
อันนี้ตาสัญญาคปล
โอ้สาธุโอ
ที่จะเชิญประดิษฐานบนพระอาทิตย์นะ
้ ครับผม
อ่านี่อ่าอันนี้คือตาสัญลักษณ์
สุดยอดเลยนะครับ สวยงามนะฮะเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว
อ่าเจริญพร
ก็สถานที่ญาติโยมกำลังมาช่วยกันตกแต่ง
อ่าจะเริ่มตกแต่ง
โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เอาละครับเอาละครับเป็นจังไดเมื่อยล้าพ่อแม่ โอ้โมทนาบุญเด้อโมทนาบุญเด้อ สุดยอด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  เอาละท้ายที่สุดมีอะไรเพิ่มเติมไหมพระเดชพระคุณหมดแล้ว
อ่าอ่าโอเค
เนาะมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะอีกประมาณหนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่าเจริญพร อ่าไม่เป็นไรนะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรร่วมด้วยช่วยกันก็ขอขอบบุญอนุโมขอบคุณอนุโมทนาญาติโยมที่ร่วมด้วยช่วยกันตอนทั้งคณะสงฆ์ด้วยแล้วก็
ถอนถอนผู้ภัย
ท่านพิธีกรเนาะพิธีกรพรภูไพเนาะมาร่วมจัดรายการก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อมาร่วมกันทำงานขอเจริญพรเจริญพร
ครับผมกับกับการนมัสการครับ
อ่า